สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้ต้มซั่วน้องงัวนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอามาสู่พี่ต่อน้อง ให้ได้เบิ่งให้ได้คิดอยากนำกันนะครับผม รอบนี้กะสิได้บ่หลายแหน่ปานใดครับ <laughs> ต้มออกมาแล้วกะใส่ใบผักหลายๆ มันกะสิหลายเองเนาะพี่น้อง นี่ ซั่วใส่กะซามเลยครับ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อากาศยังเย็นคือเก่าครับ ยามเช้า ควันอายข้าวออกทวนๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ละ แซ่บๆ นำกัน บ่ว่าสิได้น้อยได้หลาย ว่าแต่คิดอยากแล้วได้กิน ก็ถือว่าสมใจอยากครับพี่น้อง แซ่บ มีแฮง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ถือติดมือไว้นะนี่ เย็นๆ แล้วนี่ อุ่นมือสุยๆ ครับ ต้มซั่วก็หอมผักแพรว บ่มีความคาว มีแต่คาวเดียวเบิดแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆ นำเก้งน้อยครับ สุดยอด คัก แซ่บบ่แซ่บก็จนได้เอียงหมดเลยครับ จนได้เอียงซดพุ้นน่ะ แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบาดนี้ เผ็ดบักพริกผงครับ แซ่บมากทุกคน โอ้ย อิ่ม บ่อิ่มจั่งใด๋จนเบิดเนาะ <laughs> เหลือแต่ลายถ้วยพี่น้องเนี่ย เก้งน้อยกะขอลาพี่ลาน้องไปแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ